สวัสดีครับ ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าที่จะพาคุณดิ่งลึกไปสู่มุมที่มืดมิดที่สุดของจิตใจมนุษย์ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเหมือนตำนานที่ถูกกล่าวขานกันในวงแคบๆ เป็นกระซิบกระซาบในเงามืดของประวัติศาสตร์ เป็นบันทึกที่ถูกกล่าวหาว่าฉีกทิ้ง เป็นการทดลองที่ข้ามเส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และความบ้าคลั่ง เรื่องราวนี้เป็นที่รู้จักกันในนาม การทดลองการนอนหลับของรัสเซีย ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1940 โลกยังคงบอบช้ำจากสงคราม เหล่ามหาอำนาจต่างแข่งขันกันอย่างเงียบเชียบ ไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่ในห้องทดลองลับ ที่ซึ่งศีลธรรมและจรรยาบรรณถูกแขวนไว้ที่หน้าประตู ในยุคที่สหภาพโซเวียตกำลังเรืองอำนาจ มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการทดลองหนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่อันห่างไกล ถูกซ่อนเร้นจากสายตาของโลกภายนอก เป้าหมายของการทดลองนั้นฟังดูเรียบง่ายแต่ท้าทายอย่างยิ่ง นั่นคือการค้นหาวิธีกำจัดความจำเป็นในการนอนหลับของมนุษย์ ลองจินตนาการถึงทหารที่สามารถรบได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพัก คนงานที่สามารถขับเคลื่อนวงล้ออุตสาหกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พลังอำนาจที่ได้มานั้นแทบจะประเมินค่าได้เลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์โซเวียตกลุ่มหนึ่งได้พัฒนาก๊าซกระตุ้นชนิดพิเศษขึ้นมา พวกเขาเรียกมันว่าก๊าซนิโคลาเยฟ ตามชื่อของหัวหน้าโครงการ มันถูกออกแบบมาเพื่อยับยั้งกลไกการนอนหลับในสมอง ทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไปสามารถตื่นตัวอยู่ได้เป็นวัน เป็นสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือน ใครจะรู้ได้ แต่การทดลองที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ย่อมต้องการหนูทดลอง และไม่ใช่หนูธรรมดา แต่เป็นมนุษย์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุด รัฐบาลได้จัดหาอาสาสมัครมาให้ พวกเขาคือเชลยทางการเมือง5คน ชายฉกรรจ์ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูของรัฐ พวกเขาถูกพรามมาจากครอบครัว ถูกลบชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ ในสายตาของโลก พวกเขาไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้ว พวกเขาได้รับข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ หากสามารถอดทนอยู่ได้โดยไม่นอนหลับเป็นเวลา 30 วันเต็ม พวกเขาจะได้รับอิสรภาพกลับคืนมา สำหรับคนที่ไม่เหลืออะไรให้สูญเสีย นี่คือแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียว ในปลายอุโมงค์อันมืดมิด พวกเขาจึงตกลงโดยไม่มีความลังเล ทั้ง5คนถูกนำตัวไปยังห้องทดลองที่ปิดตาย มันเป็นห้องทรงกลมขนาดใหญ่พอสมควร ภายในมีเตียงพับ5เตียง ไม่มีเครื่องนอน มีเพียงโครงเหล็กเย็นเยียบ มีห้องน้ำเล็กๆ1ห้อง มีก๊อกน้ำสำหรับดื่ม และมีเสบียงอาหารแห้งกองไว้มากพอสำหรับคน5คนที่จะอยู่ได้นานกว่า1เดือน นอกจากนี้ยังมีหนังสือจำนวนหนึ่งวางอยู่บนชั้น เพื่อช่วยให้พวกเขาผ่านช่วงเวลาอันน่าเบื่อไปได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือระบบระบายอากาศที่คอยส่งก๊าซนิโคลาเยฟผสมกับออกซิเจนเข้ามาในห้องอย่างต่อเนื่อง และที่ผนังด้านหนึ่ง มีช่องกระจกทรงกลมหนา 5 ชั้น เป็นเหมือนดวงตาของพระเจ้าที่นักวิจัยใช้เฝ้าดูทุกการกระทำของพวกเขา ข้างๆกันนั้น คือไมโครโฟนหลายตัวที่ถูกติดตั้งไว้เพื่อดักฟังทุกคำพูด ทุกเสียงกระซิบ และแล้ว วันแรกของการทดลองก็ได้เริ่มต้นขึ้น วาล์วถูกเปิด ก๊าซที่ไร้สีไร้กลิ่น เริ่มไหลเวียนเข้ามาในห้อง เชลยทั้งห้ายังคงมีท่าทีปกติ พวกเขารู้ดีว่าชะตากรรมของตนเองขึ้นอยู่กับการทดลองนี้
ในช่วง 4 วันแรก ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี ก๊าซทำงานได้อย่างที่คาดไว้ พวกเขาทั้ง 5 คนไม่มีใครหลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว พวกเขายังคงพูดคุยกันอย่างปกติ เพื่อฆ่าเวลา และเพื่อหลีกเลี่ยงความบ้าคลั่งที่จะคลืบคลานเข้ามาในความเงียบ บทสนทนาของพวกเขาในช่วงแรก เป็นเรื่องราวธรรมดาทั่วไป เรื่องครอบครัวที่จากมา เรื่องความฝันที่เคยมี แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวที่พวกเขาเล่า เริ่มดำดิ่งลงสู่ความมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต ความผิดพลาดที่ไม่อาจแก้ไข บาดแผลในใจที่ซ่อนไว้ลึกที่สุด ราวกับว่าการอดนอนได้ทำลายกำแพงที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง การพูดคุยกลายเป็นการระบายความทุกข์ การสารภาพบาปซึ่งกันและกัน พวกเขาเริ่มสร้างสายสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดขึ้นมา สายสัมพันธ์ที่เกิดจากความเจ็บปวดร่วมกัน แต่นักวิจัยที่เฝ้าสังเกตการอยู่ เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่ากังวล เมื่อเข้าสู่วันที่ 5 บทสนทนาของพวกเขาก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิง ความไว้วางใจที่เคยมีให้กันเหือดหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวง พวกเขาเลิกพูดคุยกันซึ่งซึ่งหน้า แต่กลับเริ่มกระซิบกระซาบกับไมโครโฟน ที่ซ่อนอยู่ตามผนังทีละคน พวกเขาแต่ละคนดูเหมือนจะเชื่อว่า หากสามารถสร้างความประทับใจให้กับนักวิจัยได้ ด้วยการทรยศเพื่อนร่วมชะตากรรมคนอื่นๆ พวกเขาอาจจะได้รับอิสรภาพเป็นรางวัล พฤติกรรมของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากสหายร่วมทุกข์ พวกเขากลายเป็นศัตรูที่ต้องจะหักหลังกันเอง ความหวาดระแวงแผ่ซ่านไปทั่วห้องทดลอง เหมือนกับก๊าซที่มองไม่เห็น มันกัดกินจิตใจของพวกเขาอย่างช้าๆ เวลาผ่านไป วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 ความตึงเครียดในห้องนั้นแทบจะจับต้องได้ อากาศมันหนักอึ้งไปด้วยความเกลียดชังและความกลัว และแล้วในวันที่ 9 เรื่องที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น หนึ่งในนั้น ชายที่เคยดูสงบเสงี่ยมที่สุด เริ่มออกวิ่งไปมาในห้องอย่างบ้าคลั่ง เขาไม่ได้วิ่งไปไหนเป็นพิเศษ แค่วิ่งจากผนังด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมกับตะโกนสุดเสียง เสียงกรีดร้องของเขาดังต่อเนื่องนานนับชั่วโมง มันเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความสยดสยองอย่างแท้จริง เขากรีดร้องจนกระทั่งเส้นเสียงของเขาฉีกขาด สิ่งที่เล็ดลอดออกมาจากลำคอเขา จึงเหลือเพียงเสียงแหลมเล็กคล้ายเสียงอีดอาร์ตที่น่าสมเพช สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือปฏิกิริยาของอีก 4 คนที่เหลือ พวกเขาไม่สนใจเสียงกรีดร้องนั้นเลยแต่ไม่นิด ไม่มีใครพยายามจะช่วยหรือปลอบโยน ไม่มีใครแม้แต่จะชายตามอง พวกเขายังคงเดินไปที่ไมโครโฟน และกระซิบกระซาบเรื่องราวต่างๆ นานาต่อไป ราวกับว่าเสียงกรีดร้องโหยหวนนั้น เป็นเพียงเสียงลมพัดผ่าน จากนั้นสองคนในกลุ่มนั้นก็เริ่มทำพฤติกรรมที่แปลกประหลาดยิ่งขึ้นไปอีก พวกเขาฉีกกระดาษออกจากหนังสือทีละหน้านำไปละเลงกับอุจจาระของตัวเอง และนำไปแปะไว้ที่ช่องกระจกทีละแผ่น ทีละแผ่น จนกระทั่งบดบังการมองเห็นจากภายนอกโดยสิ้นเชิง เมื่อช่องกระจกถูกปิดสนิท เสียงกรีดร้องก็หยุดลง และเสียงกระซิบก็เงียบหายไปเช่นกัน
ความเงียบเข้าปกคลุมห้องทดลองอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่น่าขนลุก เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง และน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆ วันแล้ววันเล่าผ่านไป วันที่ 10 วันที่ 11 วันที่ 12 ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากห้องนั้นเลย นักวิทยาศาสตร์เริ่มกระวนกระวาย พวกเขาตรวจสอบไมโครโฟนทุกตัว แล้วมันยังทำงานเป็นปกติ พวกเขาตรวจสอบระดับการใช้ออกซิเจนในห้อง และพบว่ามันยังคงอยู่ในระดับที่บ่งชี้ว่า มีคน 5 คนยังมีชีวิตอยู่ พวกเขากินออกซิเจนในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งหมายความว่าพวกเขาน่าจะกำลังทำกิจกรรมที่ใช้แรงอย่างหนัก แต่ทำไมถึงไม่มีเสียงอะไรเลย ความอยากรู้และความกังวลเริ่มกัดกินเหล่านักวิทยาศาสตร์ พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังแผ่นกระดาษสโครกเหล่านั้น พวกเขาสร้างทฤษฎีต่างๆ นานา บางที พวกเขาอาจจะตายไปแล้วทั้งหมด บางที พวกเขาอาจจะกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ ในเช้าวันที่ 14 ความอดทนของนักวิทยาศาสตร์ก็มาถึงขีดสุด พวกเขาตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ขัดต่อระเบียบการทดลอง นั่นคือการเปิดห้องเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่จะทำเช่นนั้น พวกเขาพยายามที่จะสื่อสารกับคนข้างในเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาใช้ระบบอินเตอร์คอมประกาศเข้าไปในห้อง ว่าเราจะเปิดประตูเพื่อทดสอบไมโครโฟน ขอให้ทุกคนถอยห่างจากประตู และนอนราบกับผืน การปฏิบัติตามจะทำให้หนึ่งในพวกคุณได้รับอิสรภาพในทันที พวกเขาหวังว่าจะได้ยินเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ หรืออย่างน้อยก็เสียงตอบรับบางอย่าง แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยิน กลับทำให้ทุกคนในห้องควบคุมต้องตกตะลึง จนตัวแข็งทื่อ เสียงที่ตอบกลับมา นั้นสงบนิ่งและเยือกเย็นอย่างประหลาด เป็นเสียงที่ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใด ๆ เราไม่ต้องการอิสรภาพอีกต่อไปแล้ว ความเงียบเขาครอบงำห้องควบคุมอีกครั้ง คำพูดนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคน มันหมายความว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาในนั้น มีการถกเถียงกันอย่างรุนแรงระหว่างทีมนักวิทยาศาสตร์ และนายทหารผู้ควบคุมการทดลอง ฝ่ายทหารต้องการดูผลลัพธ์ต่อไป ไม่ว่ามันจะน่าสยดสยองอย่างไรก็ตาม แต่ฝ่ายนักวิทยาศาสตร์กลับหวาดกลัวต่อสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็ได้ข้อสรุป ณ เวลากลางคืนของวันที่ 15 พวกเขาจะเปิดประตูห้องทดลอง ก่อนที่จะเปิดประตู พวกเขาได้ทำการล้างก๊าซนิโคลาเยฟออกจากห้อง และอัดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปแทน พวกเขาคิดว่านี่คือการกระทำที่แสดงถึงความเมตตา แต่พวกเขาคิดผิด ทันทีที่ก๊าซกระตุ้นถูกดูดออกไป เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่คนเดียว พวกเขาทั้ง5คนกำลังกรีดร้องพร้อมกัน เสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส ราวกับว่าอากาศบริสุทธิ์นั้นเป็นยาพิษที่แผดเผาปอดของพวกเขา พวกเขากำลังอ้อนวอน ร้องขอให้เปิดก๊าซกลับเข้ามาอีกครั้ง เปิดก๊าซได้โปรด เราต้องตื่นอยู่ เสียงร้องนั้นทำให้ทหารเมื่อถูกส่งเข้าไปยังต้องลังเล แต่คำสั่งก็คือคำสั่ง พวกเขาสวมชุดป้องกันเต็มยศ และก้าวเข้าไปในห้องที่มืดมิดและเหม็นคลุ้งอยู่ตาหน้า สิ่งที่พวกเขาได้เห็นในนั้น มันเกินกว่าจินตนาการที่เลวร้ายที่สุดที่มนุษย์จะคิดได้ ภาพแรกที่ปรากฏแก่สายตา คือสภาพของห้องที่เหมือนกับโรงฆ่าสัตว์ มีน้ำสีแดงคล้ำเจิ่งนองอยู่บนพื้นสูงหลายนิ้ว มันคือเลือดที่ผสมกับน้ำและเศษอุจจาระ กลิ่นเหม็นคาวคลักคลุ้งอยู่ได้จนแทบจะทนไม่ไหว บนพื้นมีร่างของเชลยอีกคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ เขาเสียชีวิตแล้ว สภาพศพของเขาน่าสยดสยองอย่างยิ่ง ชิ้นเนื้อบริเวณต้นขาและหน้าอกของเขาถูกฉีกถึงออกไปจนเห็นกระดูก และชิ้นเนื้อเหล่านั้นถูกนำไปอุดที่ท่อระบายน้ำกลางห้อง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเลือดท่วมขัง แต่อีก4คนที่เหลือ พวกเขายังมีชีวิตอยู่
สภาพของพวกเขานั้นเลวร้ายยิ่งกว่าคนที่ตายไปแล้วเสียอีก ผิวหนังและกล้ามเนื้อส่วนใหญ่บนร่างกายของพวกเขา ถูกฉีกออกไปเป็นชิ้นๆ เผยให้เห็นอวัยวะภายในที่ยังคงเต้นตุบๆอยู่ใต้ซี่โครงที่หัก และผิวหนังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด มันเป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ ว่ามนุษย์จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในสภาพเช่นนี้ นักวิจัยสังเกตเห็นว่าพวกเขากำลังทำร้ายตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาใช้เล็บและฟันฉีกเนื้อของตัวเองออกมากิน ราวกับว่ามันเป็นอาหารมื้อโอชะที่สุดในโลก ระบบย่อยอาหารของพวกเขายังคงทำงานเป็นปกติ ทั้งๆที่ร่างกายควรจะพังทลายไปแล้ว เมื่อเหล่าทหารพยายามจะนำตัวพวกเขาออกมา ทั้งสี่คนก็ขัดขืนอย่างรุนแรง พวกเขาต่อสู้ด้วยพละกำลังที่เหนือมนุษย์ ราวกับสัตว์ป่าที่บาดเจ็บและคลุมคลั่ง พวกเขากรีดร้องและคำรามใส่ทหาร ขอร้องให้ปล่อยพวกเขากลับเข้าไปในห้อง ให้เปิดก๊าซให้พวกเขาอีกครั้ง ทหารคนหนึ่งถูกฆ่าตายในระหว่างการต่อสู้ ลำคอของเขาถูกฉีกกระชาก อีกหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถจับกุมสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นมนุษย์ทั้งสี่ร่างนั้นไว้ได้ พวกเขาถูกนำตัวไปยังศูนย์การแพทย์ทหารที่อยู่ใกล้เคียง การพยายามรักษาพวกเขานั้นเป็นฝันร้ายที่แท้จริง คนแรกที่ถูกนำเข้าห้องผ่าตัดคือคนที่แข็งแรงที่สุด เขาต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดชีวิต เมื่อพยาบาลพยายามจะฉีดยาสลบให้ พละกำลังของเขามหาศาล จนทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อของตัวเองฉีกขาดในระหว่างการต่อสู้ พวกเขาต้องใช้ยาสลบในปริมาณที่มากกว่าคนปกติถึง 10 เท่า แต่ก็ไร้ผล เขายังคงตื่นและมีสติครบถ้วน ในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำการผ่าตัดโดยที่เขาไม่ได้สลบ ศัลยแพทย์ต้องทำการเย็บซ่อมแซมอวัยวะภายในที่เสียหาย และพยายามใช้ผิวหนังที่เหลืออยู่ให้มากที่สุด ตลอดการผ่าตัดอันน่าสยดสยองนั้น ชายคนนั้นไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย เขานอนนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกโพลง และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขายิ้ม เขายิ้มตลอดเวลาที่ใบมีดกรีดผ่านเนื้อของเขา เมื่อพยาบาลคนหนึ่งเข้าไปเช็ดเหงื่อให้กับใกล้ๆ เขาหันมายิ้มให้เธอ และพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง พยาบาลคนนั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเลือดนั้น ในที่สุดการผ่าตัดก็สิ้นสุดลง แต่ในระหว่างที่แพทย์และทหารกำลังเย็บแผลปิดอยู่นั้น ชายคนนั้นก็หัวเราะออกมาเสียงลั่นๆ และหัวใจของเขาก็หยุดเต้นลงทันที เขาเสียชีวิตคาเตียงผ่าตัด รอยยิ้มยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของเขา จากการชันสูตรพบว่าเลือดในร่างกายของเขามีระดับออกซิเจนสูงกว่าปกติถึง 3 เท่า และกระดูก 9 ชิ้นหักจากการต่อสู้กับยาสลบ คำพูดสุดท้ายที่เขาพยายามจะพูดกับพยาบาลก่อนตายคือ อีก อีก ขออีก ผู้รอดชีวิตคนที่สองคือคนที่เส้นเสียงฉีกขาดจากการกรีดร้อง เขาก็ไม่สามารถถูกวางยาสลบได้เช่นกัน ทันทีที่แพทย์และทหารพยายามจะจับเขามัดไว้กับเตียง เขาก็เริ่มส่ายหัวอย่างรุนแรงไปมา และเมื่อพยาบาลหญิงคนหนึ่งพยายามจะเข้าใกล้ เขาก็แสดงท่าทีบางอย่างที่คล้ายกับการยิ้ม และพยายามจะเปล่งเสียงออกมา นายทหารคนหนึ่งตะโกนถามเขาว่า แกเป็นตัวอะไรกันแน่ นักวิจัยคนหนึ่งรีบเข้าไปห้าม และบอกให้ถามชื่อของเขาแทน แต่ชายคนนั้นก็จ้องมองไปที่นายทหาร และเปล่งเสียงที่แหบแห้งและน่ากลัวออกมาจากลำคอที่พังทลายนั้น พวกท่านลืมไปแล้วหรือ ง่ายดายเพียงนี้ เราคือท่าน เราคือความบ้าคลั่งที่ซ่อนอยู่ในตัวของพวกท่านทุกคน ที่ร้องขอให้เป็นอิสระในทุกห้วงขณะ ในจิตใจส่วนที่ลึกที่สุดของท่าน เราคือสิ่งที่ท่านซ่อนตัวจากมันบนเตียงนอนทุกค่ำคืน เราคือสิ่งที่ท่านสะกดกล่อมให้มันเงียบและเป็นอัมพาตเมื่อท่านเข้าสู่ที่หลบหนียามราตรี ที่ซึ่งเราไม่อาจย่างกรายเข้าไปได้ นักวิจัยคนหนึ่งที่ยืนฟังอยู่ถึงกับหน้าซีดเพรียว เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง เขาชักปืนพกออกมา และเล็งไปที่หัวใจของชายคนนั้นโดยไม่ลังเล พอแล้ว ผมทนฟังไม่ไหวแล้ว เขาตะโกนและเหนี่ยวไกปืน เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ร่างของชายคนนั้นกระตุกเฮือกหนึ่ง ก่อนจะแน่นิ่งไป ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตจากการทดลองเพียงแค่2คนเท่านั้น นักวิจัยที่เหลืออยู่ ต่างลงความเห็นว่าควรจะกำจัดพวกเขาทิ้งเสีย เพื่อยุติความสยดสยองนี้ แต่ผู้บัญชาการทหาร กลับมีความคิดที่แตกต่างออกไป เขามองเห็นศักยภาพบางอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาสั่งให้นำผู้รอดชีวิตทั้งสองคน กลับเข้าไปในห้องทดลองปิดตายนั้นอีกครั้ง พร้อมกับนักวิจัย3คน
ผมต้องการจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อให้ก๊าซกับพวกเขาอีกครั้ง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา นักวิจัยต่างคัดค้านอย่างหัวชนฝา แต่คำสั่งของกองทัพถือเป็นที่สิ้นสุด หนึ่งในนักวิจัยที่ถูกเลือกให้เข้าไปในห้องด้วย ได้แอบซ่อนปืนพกไว้กับตัว เมื่อเข้าไปในห้องแล้ว พวกเขาได้จับหนึ่งในผู้รอดชีวิตมัดไว้กับเตียง แล้วต่อเข้ากับเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง เพื่อสังเกตการการทำงานของสมอง จากนั้นวาล์วก๊าซนิโคลาเยฟก็ถูกเปิดอีกครั้ง ทันทีที่ก๊าซเริ่มไหลเวียนเข้ามา ชายที่ถูกมัดอยู่บนเตียงก็หยุดดิ้นรนต่อสู้ เขามีท่าทีผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เขาลืมตาขึ้นมองเพดาน แล้วค่อยๆ หลับตาลงอย่างช้าๆ ทันทีที่เปลือกตาของเขาปิดสนิท คลื่นสมองบนจอ EEG ก็เปลี่ยนเป็นเส้นตรงในทันที เขาสิ้นใจในสภาวะที่ดูเหมือนการหลับไหล การหลับไหลที่เขาโหยหาและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เหลือเพียงคนสุดท้าย ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของการทดลอง ผู้บัญชาการสั่งให้นำเขาลงจากเตียง และเตรียมพร้อมสำหรับการทดลองต่อไป แต่นักวิจัยที่พกปืนมาด้วยทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เขาชักปืนขึ้นมาจ่อที่ศีรษะของผู้บัญชาการ ผมจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนี้อีกแล้ว บอกผมมาเดี๋ยวนี้ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ ผู้บัญชาการมองหน้านักวิจัยอย่างใจเย็น แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ก็ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่กว้าง และน่าสยดสยองยิ่งกว่าครั้งไหน มันคืออะไรนะหรือ เขาพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า แต่ชัดเจน ข้าคือจิตวิญญาณที่ถูกปลดปล่อย คือความบ้าคลั่งที่พวกเจ้าพยายามกักขังไว้ในกรงที่เรียกว่าเหตุผล คือสัตว์ร้ายที่หลับไหลอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และตอนนี้ข้าเกือบจะเป็นอิสระโดยสมบูรณ์แล้ว นักวิจัยหันขวับไปมองร่างนั้นด้วยความตกตะลึงและขยะแขยง เขาลดปืนลงจากขมับของผู้บัญชาการ แล้วหันไปเล็งที่หัวใจของอดีตมนุษย์คนนั้น แจจะไม่ได้เป็นอิสระ เขากรีดร้องและลั่นไก ปั้ง กระสุนเจาะเข้ากลางอกของร่างนั้น มันเซถอยหลังไป2-3ก้าวเลือดคล้ำไหลทะลักขึ้นมาจากบาดแผล มันล้มเข้าคุกเข่ากับผืน ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองมาที่นักวิจัย แล้วมันก็พูดออกมาเป็นคำสุดท้าย ด้วยเสียงที่แผ่วเบา ราวกับเสียงกระซิบของลม เกือบจะเป็นอิสระ สิ้นคำพูดนั้น ร่างของมันก็ล้มฟุบลงกับผืนแน่นิ่งในตลอดกาล ความเงียบเข้าปกคลุมห้องทดลองเป็นครั้งสุดท้าย ทิ้งไว้เพียงนักวิจัยที่ยืนตัวสั่นเทวา ปืนในมือยังคงมีควันกรุ่น และคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบว่า แท้ที่จริงแล้ว พวกเขาได้ปลดปล่อยอะไรออกมาจากกรงขังแห่งจิตใจมนุษย์กันแน่ เรื่องราวของการทดลองการนอนหลับของรัสเซีย จบลงเพียงเท่านี้ มันเป็นเพียงเรื่องเล่า เป็นตำนานสยองขวัญในโลกอินเทอร์เน็ต หรือเป็นเศษเสี้ยวของความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกซ่อนไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ นั่นเป็นสิ่งที่ท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงในค่ำคืนนี้ ลองถามตัวเองสักนิดว่า
มีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดแห่งจิตใจของท่าน และมันกำลังรอคอยอะไรอยู่ ราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกท่าน